สามารถกดถ่ายได้เลยครับนี่แชะแชะแชะอย่างเงี้ยผมคล้ายๆกับการฟลิปกล้องเลยนะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหขาตั้งมือถืออเนกประสงค์จริงๆต้องแบบนี้นะนี่ ถ่ายครับผมอยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปกดถ่ายแชะแชะแชะตัวนี้ได้เลยครับผมโอ้โหถ้าอยากจะถ่ายแนวตั้งครับก็ปรับขึ้นมาตรงนี้ครับผมนี่ก็ถือถ่ายได้ผมนี่ใช้นิ้วโป้งก็ได้นะผมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดถ่ายหรือจะใช้จับอย่างนี้แล้วใช้นิ้วชี้กดถ่ายก็ได้นะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย <laughs> สุดจริงสำหรับขาตั้งมือถืออเนกประสงค์ตัวนี้โอ้โหผมนับไม่ถูกนะว่ามันน่าจะเกินกว่าทีวันแน่นอนอยู่แล้วนะผมนี่โอ้และราคาไม่แพงด้วยที่ได้มานี่นะนี่คือขาตั้งมือถืออเนกประสงค์และตั้งแต่ผมเคยใช้ขาตั้งมือถือมานะครับรู้สึกว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยใช้มาแล้วนะ <laughs> ดูดิวางไว้บนฝ่ามือผมเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกเฮ้ยมันเป็นขาตั้งมือถือได้จริงเหรอก็มีสายชาร์จ USB to Type C มาให้นะครับเอาไว้ชาร์จตัวนี้ครับนี่ไว้ชาร์จรีโมทปุ๊บนี่จะเป็นรีโมทครับชาร์จเข้าตรงนี้ครับผมรีโมทบลูทูธนั่นเองเชื่อมต่อเอาไว้กดถ่ายรูป อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็น carabiner ตัวเล็กมาให้ครับเป็นโลหะนะครับผมนี่เอาไว้เกี่ยวไว้ห้อยนี่ดูดิ นี่ จะบอกว่าพวงกุญแจก็ไม่ผิดนะเพราะมันขนาดแค่นี้เองดูดิโอ้โห แล้วก็วัสดุเขา ถือว่าสมราคาดีครับไม่ได้กองแกงเลยนะก็กางออกแบบนี้ครับผมปึ้งนี่หมุนปุ๊บสามารถหมุนได้360องศานะครับตัวยึดจับมือถือตรงนี้นะ <laughs> อยากจะถ่ายแนวนอนหรืออยากจะถ่ายแนวตั้งนะผมนี่จับได้เลยนะครับสามารถยืดขยายได้อีกครับผมนี่ดิ ยืดขยายออกไปได้เยอะเลยนะครับผม ถือถ่ายบล็อกโน่นนี่นั่นนะผมได้เลยตัวที่ยึดจับโทรศัพท์นี่ครับผมสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ด้วยนะนี่ครับผมนี่สามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับเอาตามตำแหน่งที่เราต้องการเขามีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยมาให้ด้วยนะผมนี่สามารถยืดขยายไปได้อีกครับผม <laughs> นี่แบบกรณีที่เราจะถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างนี้ผมโอเคนะ <laughs> นี่โอ้โหนี่ดู ถ้าไม่ยืดออกนี่ไม่รู้นะ และเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถวางได้ครับกรณีอยากจะไลฟ์สดนะกดปุ่มตรงนี้นี่ปุ่มนี้พอกดปุ๊บก็จะถ่างขาออกนี่แล้วก็นี่เลื่อนลงมานะผมประมาณนี้แล้วเราก็ตั้ง นี่ครับอยากจะไลฟ์สดหรือตั้งถ่าย vlog นะครับถ่ายไปนั่งกินอาหารอยู่ที่โต๊ะครับปรับความต่ำลงมาได้อีกครับผมนี่สูงต่ำปรับได้เลยโอ้โหนี่ดูดิโอ้ระดับความสูงเขาก็แบบพอดีเลยนะครับแบบนั่ง ถ่ายคลิปกินอะไรอย่างนี้ตั้งไว้บนโต๊ะได้เลยโอเคครับผมแบบนี้เก็บก็เนี่ยครับผมเลื่อนขึ้นไป กดปุ๊บปุ๊บล็อก เวลาจะใช้งานกดปุ่มตรงนี้ครับมีปุ่มตรงนี้กดปุ๊บ นี่เขาก็จะเอามาแบบนี้เลย <laughs> อ๋ออยู่ในตะกร้าเขาจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมนะเผื่อใครอยากได้ไฟนะครับเวลาที่ถ่ายเซลฟี่หรือไลฟ์สดนะครับสามารถเอาอุปกรณ์เสริมอันนั้นต้องกดสั่งเพิ่มเติมไปนะครับอยู่ในตะกร้ามีตัวเลือกอยู่นะครับเป็นไฟเสริมประมาณนี้เอาเหน็บใส่ด้านข้างสองข้างนี้ครับนี่ที่เหน็บเขาหรือกรณีอยากจะใช้เจ้าตัวนี้ครับเป็นตั้งมือถือแบบวางตั้งโต๊ะเนาะก็คลายครับผมคลายตัวนี้ปรับมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเอาตามองศาที่เราต้องการครับผมแล้วก็ล็อกไว้นะครับตรงนี้ นี่ครับผม เป็นขาตั้งมือถือได้ด้วยอยากได้องศาแค่ไหนปรับเอานะครับนี่วางตั้งโต๊ะดูโน่นนี่นั่นไปนะ <laughs> สารพัดประโยชน์จริงๆไปไหนมาไหนครับนี่สายคอนเทนต์ต้องมีพกติดตัวไว้ครับผมเสร็จแล้วเราก็พับเก็บแบบนี้ครับเท่านั้นเองไปห้อยไว้ตรงไหนของกระเป๋าเนี่ยมองเผินๆดูไม่รู้นะครับว่าเป็นขาตั้งกล้องเนี่ย <laughs> สุดจริงครับสวยจริงด้วยนะผมก็ถือว่าโอเคนะครับสมราคานะครับลูกเล่นค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนี่ครับชอบสุดเลยตรงขนาดเขาแค่นี้ครับเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนี่ครับ ดูดิ โอ้โห ใครสนใจก็ กดที่ตะกร้าได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม